Shall we have breakfast together?
Three, two, one.
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของพ่อสมานพารวยมื้อนี้พ่อสมานพารวยสิไปนำแนวทางวัดป่าผาลวดนะครับเด้อว่าหันผมไปก็ได้ หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับวัดป่าผาลวด
อีกแล้วว่ามัน
ผมกะทีกำลังเดินทางไป ขอโชคขอลาภจากวัดป่าผาลวดของเฮาที่งวดเมื่อหันผมก็ไปติดตามได้ตดแนวทางมาให้ เอฟ ซี วัดป่าสายลวดก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อหันก็เต็มเต็มข้างบน แต่ว่าเมื่อนี้พ่อสมานพารวยก็ที่ติดตามตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แล้วก็ให้ท่านผู้ชมของพ่อสมานพารวย งวดวันที่สองพฤษภาคมนี้ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อสมานคนติดตามพ่อพ่อสมานไปนำกันเด้อครับ เด้อครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของพ่อสมานพารวยเดี๋ยวนี้พ่อสมานก็ได้มาฮอดทำวัดป่าสายลวดของเฮาแล้วพ่อสมานก็สิไปขอโชคขอลาภขอบารมีบอกของปู่ทุกนางทุกองค์อยู่ในผู้หูทิพตาทิพเทพบุตรเทวดาปู่ฤาษีปู่นาคราชผู้หูทิพตาทิพลูกหลานมาเมื่อนี้บ่กับบ่ได้บ่นพมเมื่อกี้เพิ่งพาบารมีเด้อลูกหลานที่มาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี พ่อสมานพารวย วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าเด้อ ครับ เอฟ ซี พ่อสมานพารวย เห็นเป็นตัวใดน้อแนวทางของพ่อสมานมาขอวัดป่าสายลวดมานี่ เห็นคือพ่อสมานเห็นบ่ เลขเพิ่นให้สามตัว เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดน้อครับน้อคันเห็นเป็นตัวใดก็ขออันนี้ อันนี้กดไลค์กดแชร์พ่อสมานนะครับเลขมันก็มีอยู่ เพิ่นให้แบบเป็นชุดเลย แต่ว่าก็แล้วแต่ เอฟ ซี สิเห็นเป็นตัวใดเด้อชุดงวดนี้ งวดนี้เพิ่นให้ปังๆเลยให้ทั้งสองตัวสามตัวแล้ว เอฟ ซี สิเอาเปลี่ยนบอ เอฟ ซี พ่อสมาน พารวย ผมก็พามาติดตาม ตัวเลขแนวทางวัดป่าสายลวดของเฮางวดที่สิบสี่งวดนี้ เพิ่นก็ให้มาแล้ว ปังๆขอให้ เอฟ ซี พ่อสมาน จงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ ผู้ใดจะมาเบิ่ง ที่เพิ่งพ่อสมานพารวยงวดวันที่สองพฤษภาคมนี่บอกถูกปังปังรับประกันปังปังนะครับ งวดนี้ก็ขอ สวัสดีครับงวดนี้ก็ได้